ขอบพระคุณมากค่ะ ที่ช่วยกด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Tarottt Horo Channel และดีใจมาก ๆ ที่ได้มาเป็นเพื่อนกันใน Facebook และ LINE ด้วย อาจารย์ใช้ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตเพื่อเจาะลึกหาสาเหตุปมปัญหา พร้อมเสนอแนะแนวทางแก้ไขด้วยจิตวิทยาและปรัชญาตามความหมายของไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอต ทุกคลิปวิดีโออาจารย์เอาหัวใจของความเป็นครูมาหาทุกคนด้วยจิตสำนึกในหน้าที่ของคนเป็นครู เปรียบเสมือนเรือจ้าง มีหน้าที่รับลูกศิษย์ลงเรือ ข้ามแม่น้ำสายวิปโยค ที่มีกระแสน้ำและเกลียวคลื่นอันเชี่ยวกราด น่าหวาดกลัวและอันตราย เสมือนความทุกข์ระทมในชีวิตคุณ อาจารย์ประคับประคองความรู้สึกใจน้อยๆ พร่ำสอนให้ทุกคนรู้ถึงแก่นแท้ชีวิตตัวเอง รู้ถึงปมแท้จริงในปัญหาตัวเอง และชี้แนะให้แนวทางไปสู่การบรรลุในปัญหานั้น ลูกศิษย์แต่ละคนมีพื้นฐาน อุปนิสัย ทัศนคติมุมมองแตกต่างกัน บางคนจิตใจเปราะบาง ต้องการความอบอุ่น กำลังใจ และคำชี้แนะ อาจารย์ทั้งปลอบ ทั้งโอ และชี้แนะ ค่อยๆ ประคับประคองเหมือนจูงมือเด็กน้อย พาก้าวเดินไปทีละนิดทีละนิด แม้ว่าบางครั้งอาจารย์ถูกเหยียดหยาม ถูกดูหมิ่นดูแคลน ถูกสบประมาทในการทำงาน แต่แก่นแท้ของความเป็นครู คือผู้ที่มีความเมตตาให้กับทุกคนเท่าเทียมกัน และไม่เลือกลูกศิษย์ อาจารย์หวังอย่างยิ่งว่า ทักษะการอ่านและตีความหมายไพ่ทาโร่หรือไพ่ทาลอตด้วยหลักจิตวิทยาและปรัชญานี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคน เพื่อนำไปปรับใช้แก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตได้ ไม่มากก็น้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของทุกเดือนด้วยนะคะ ในเดือนพฤษภาคมอาจารย์เลือกสำรับไพ่โมนาลิซาทาลอตมาบอกเล่าเรื่องราวสถานการณ์ การงานการเงินและร่วมวางแผนชีวิตกับชาวราศีสิงห์นะคะ และไพ่โมนาลิซาทาลอตประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2564 ของชาวราศีสิงห์ได้แก่ Four of Swords, the Hangman, Four of Wands, Knave of Chalices, the Sun, Five of Chalices, Ace of Pentacles, the World, the Emperor, Two of Swords and Eight of Pentacles.
ราศีสิงห์คะ ถ้าวันนี้คุณมีปัญหา อาจารย์มีคำคมจากวรรณกรรมสามก๊กมาเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ชมนะคะ คำคมกล่าวว่าเล่นหมากรุกอย่าเอาแต่บุกอย่างเดียว เดินหมากรุกยังต้องคิด เดินหมากชีวิตจะไม่คิดได้อย่างไร ทุกย่างก้าวที่คุณเดินไปท่ามกลางปัญหา ขอให้คุณวางแผนให้ดีนะคะ สำหรับไพ่โมนาลิซาทาโรต์จะมาบอกเรื่องราวสถานการณ์ การงานการเงินและร่วมวางแผนชีวิตกับชาวราศีสิงห์ดังนี้ค่ะ ถ้าคุณกำลังเผชิญปัญหาที่แก้ไขได้ยาก แต่ไหนแต่ไรมาคุณอาจเคยหาวิธีแก้ไขปัญหาแล้ว แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่สามารถจัดการแก้ไขปัญหานี้ให้จบสิ้นซากไปได้สักที ก็คงต้องมาวิเคราะห์ปัญหานี้อย่างถ่องแท้อีกสักครั้ง ปัญหานี้เปรียบเหมือนเส้นด้ายเส้นหนึ่งแต่มีปมหลายๆปม แกะปมนั้นเสร็จก็ยังเหลืออีกหลายๆปม รอให้คุณแกะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดสิ้น มันคือปัญหาเชิงซ้อน และอาจจะเกิดจากปัจจัยภายนอกที่เหนืออำนาจการควบคุม ถ้าหากว่าเกิดจากปัจจัยภายในคือตัวคุณเอง ป่านนี้คุณคงแก้ไขหรือกำจัดให้มันจบสิ้นไปนานแล้ว ดังที่คนเขาพูดว่า ปัจจัยภายในเราควบคุมได้แต่ปัจจัยภายนอกเหนือการควบคุมของเรา มันเลยกลายเป็นปัญหาคาราคาซังเรื้อรังอยู่แบบนี้ ก็ไม่แปลกเลยที่คุณได้ไพ่การวางแผนค่ะ ไพ่ใบนี้คือการวางแผน ต่อให้สถานการณ์รอบข้าง โกลาหลโอลหม่านสักแค่ไหน คุณจะไม่ดิ้นรนไปตามเขา เพราะดิ้นรนไป มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะ การดิ้นรนโดยไร้การวางแผน เปรียบเหมือนหนูปั่นจักร คือปั่นไปเรื่อยๆ หาที่สิ้นสุดไม่ได้ มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นค่ะ ดังนั้นไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องโกลาหลโอลหม่านไปกับคนอื่น ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว เพราะไพ่ใบนี้เป็นการวางแผน โดยใช้พื้นฐานการมีสติสัมปชัญญะ คุณก็ค่อยๆวางแผนไปค่ะ เมื่อคุณแน่ใจว่าคุณมีแผนที่ดีแล้ว แล้วค่อยก้าวออกไปแก้ไขปัญหานั้นให้จบสิ้นไปค่ะ ถ้าคุณปฏิบัติแบบนี้ คนรอบข้างอาจมองว่า ทำไมคุณทำเพิกเฉย คนอื่นเขาดิ้นรนแทบเป็นแทบตาย เขาอยู่ไม่เป็นสุขกันเลย แต่คุณกลับทำเป็นทองไม่รู้ร้อน ไม่สนใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น การที่เราใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว มันอาจดูเหมือนว่าเราเป็นคนเฉยชาและเหมือนคนโง่ โดยไม่แคร์ขี้ปากชาวบ้าน สายตาชาวบ้าน ใครจะมองอย่างไรก็ช่างเขา เอาละชาวราศีสิงห์ วิถีทางในการดำเนินชีวิตของคุณ ต้องมีการวางแผนนะคะ ต่อไปในเรื่องการงาน ราศีสิงห์บางคนมีงานที่มั่นคงแล้ว และอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เป็นสาเหตุให้คุณกังวลใจในเรื่องความมั่นคงในการทำงาน หมายถึงการกระทำบางอย่างที่จะสร้างความมั่นคงให้กับการงานของคุณเพิ่มขึ้น เพราะคุณได้ไพ่ที่มีความหมายว่า รอฟังข่าวดี อาจรอการอนุมัติ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือบางสิ่งที่บ่งบอกเป็นการยืนยันให้การทำงานของคุณมีความมั่นคงขึ้นไปอีก หากถามว่าในที่สุดแล้ว คุณจะได้รับข่าวดีนั้นไหม การที่คุณจะมั่นใจว่าคุณจะได้รับข่าวดี มันต้องอยู่บนพื้นฐานในศักยภาพของคุณก่อนหน้านี้ หากว่าก่อนหน้านี้ การกระทำที่แสดงถึงผลงานที่ดีเยี่ยม คุณก็จะได้รับข่าวดีค่ะ แต่ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้ คุณทำงานโดยไม่ได้ใส่ใจ ไม่มีความรู้ ไม่มีความเชี่ยวชาญ และไม่ตั้งใจทำงาน แล้วมันจะประสบความสำเร็จได้อย่างไร คิดถึงพื้นฐานจากการดำรงชีวิตจริงนะคะ ซึ่งเราทุกคนรู้ดีว่าอนาคตจะดีได้ อยู่กับปัจจุบันว่าเราทำดีแค่ไหน หากก่อนหน้านี้คุณจริงจังในการทำงาน คุณก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับข่าวดี เป็นรางวัลตอบแทนให้กับความเหนื่อยยากของคุณค่ะ ต่อไปในเรื่องการเงิน ราศีสิงห์บางคนสูญเสียเงินก้อนใหญ่ทีเดียวนะคะ ในทุกๆวันก็ยังอาลัยอาวรณ์เสียดายกับเงินก้อนนี้ หรือถ้าหากว่าไม่ได้เสียเงิน ราศีสิงห์บางคนอาจต้องยอมสูญเสียของมีค่า หรือขายทรัพย์สินบางอย่างไปเพื่อแลกเป็นเงินสด เอามาไว้ใช้จ่ายในช่วงสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้ ถ้าสถานการณ์ปกติคุณคงไม่ทำแบบนี้ แต่ในช่วงสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจนี้ ทรัพย์สินบางอย่างมันเกินกำลังของคุณที่จะรักษาไว้ได้ คุณเลยต้องยอมตัดใจ แม้ว่าคุณจะเสียดาย อาลัยอาวรณ์มากสักแค่ไหนก็ตาม คุณจึงได้ไพ่ที่มีความหมายว่า อาลัยอาวรณ์เหลือเกิน กับสิ่งที่คุณสูญเสียไป และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่คุณถึงจะเก็บเงินไปซื้อสิ่งนั้นกลับคืนมาได้ แต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อว่าเราอยู่ในช่วงสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจ คุณพยายามทำจิตใจให้เข้มแข็ง สิ่งที่ยังเหลืออยู่ทุกวันนี้ คุณจะพยายามเก็บรักษาเอาไว้ให้ดีที่สุดค่ะ และคุณก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งคุณจะต้องกลับไปอยู่ในจุดเดิมให้ได้ นานๆทีจะเจอคนที่มีจิตใจเข้มแข็งท่ามกลางปัญหา ถึงคุณจะสูญเสียสิ่งมีค่า สิ่งที่คุณหวงแหนไป แต่คุณกลับมีจิตใจที่เข้มแข็งค่ะ พยายามตั้งสติและอยู่กับปัจจุบัน แล้วคุณยังปลอบใจตัวเองให้กำลังใจตัวเองด้วยว่า พยายามประคับประคองตัวเองให้ข้ามผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจไปให้ได้ ต่อไปโมนาลิซาทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในชีวิตของชาวราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์บางคนเฝ้ารอโอกาสค่ะ คุณลุ้นตัวโก่งเลยนะคะ ขอให้ในที่สุดแล้วประสบความสำเร็จด้วยเถอะ เพราะไพ่ใบนี้คือการจบสิ้น แต่เป็นการจบแห่งความสำเร็จค่ะ ราศีสิงห์บางคนรอคอยความสำเร็จค่ะ อาจเหมือนไพ่ใบนี้ นั่งคุกเข่าพนมมือต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวดมนต์ภาวนาขอพร โปรดดลบันดาลให้สิ่งที่คุณปรารถนาประสบความสำเร็จด้วยเถอะ ถ้าเป็นเรื่องการงานก็คือการที่คุณเฝ้ารอคอยข่าวดี เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือรอฟังเรื่องราวบางอย่างที่จะเป็นสิ่งยืนยันในความมั่นคงของการทำงาน ถ้าหากว่าในเรื่องการเงิน ราศีสิงห์บางคนอาจมีการกระทำบางอย่าง ซึ่งคุณรอคอยผลสำเร็จในการกระทำนั้น เช่นการเสนอขายทรัพย์สิน ถ้าหากว่าคุณสามารถขายบ้าน ขายที่ดิน ขายรถ หรือขายทรัพย์สินที่มีค่า ก็จะได้เงินจำนวนหนึ่ง ซึ่งเงินจำนวนนี้เป็นทุนในการจับจ่ายใช้สอย ให้คุณข้ามผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจก็ได้ค่ะ และบางทีก็คงจะต้องพึ่งพาสิ่งที่เหนือธรรมชาติ สวดมนต์อ้อนวอน ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ท่านเมตตาดลบันดาลให้คุณประสบความสำเร็จ โดยไพ่ The World นี้หมายถึง Complete สำเร็จสมบูรณ์แบบ มันเป็นปัญหาเบื้องลึกก็เพราะว่าคุณเฝ้ารอคอยความหวังสูงสุดในชีวิตของคุณช่วงนี้ค่ะ สรุปคุณได้ไพ่ที่มีความหมายว่าปวดหัวมาก ดูไพ่ใบนี้นะคะ นั่นหมายถึงว่าชาวราศีสิงห์บางคน คุณแบกรับภาระที่หนักมาก และคุณยังแก้ไขปัญหาไม่ได้ ท่ามกลางปัญหาที่เกิดขึ้นจิตใต้สำนึก สร้างความสับสนอลหม่านในใจคุณว่า สุดท้ายแล้วคุณจะสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้น ให้มันจบสิ้นไปได้หรือไม่ ถ้าหากว่าแก้ไขไม่ได้ แย่แน่ๆเลย แต่ถ้าหากว่าแก้ไขได้ นั่นหมายถึงว่ายกภูเขาออกจากอกเลยค่ะ สุดท้ายชาวราศีสิงห์คะ ชีวิตของคุณยังคงดำเนินต่อไป ต่อให้เกิดปัญหา มันจะไม่ถึงขั้นเจอความวิบัติ แม้ว่าคุณจะมีความทุกข์ใจ และกลัวว่ามันจะล่มสลาย มันจะวิบัติ แต่พอได้ไพ่ใบนี้จะมีความหมายว่า ทำไปเถอะ ทำไปก่อน และก้มหน้าทำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ในที่สุดแล้วปัญหานั้นมันจะค่อยๆคลี่คลายลงไปค่ะ อาจารย์จะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ทุกคนนะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า สถานการณ์การงานการเงิน และการวางแผนชีวิตของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรต่อไป อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ